สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Triumph Speed_twin ฮะ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองพัน กิโลครับ เป็นรถใช้มือเดียว สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหน สองพัน แท้ไหมนะฮะมาชมมาเลย เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน เรือนไมล์สวยนะครับ นี่กรอบเรือนไมล์ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วน กุญแจครบ สอง ดอกครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service รวมถึงแผงคอบนนะครับ แล้วก็นี่ครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยเช่นเดียวกันแฮนด์เดิม ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะครับ เป็นของเดิมครับ นี่เป็นจาก Brembo นะฮะ เป็นเป็นปั๊มรอยแบบนี้ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับ ตัวถังนี่ไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ ด้านหน้า ส่วนถ้วยไม้ด้านหน้าครับ เดิมๆครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ขีดข่วนรวมถึงไฟหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็สวยใสเหมือนใหม่ครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะ นี่คันนี้มาเพราะว่ายางกันฝุ่นด้านหน้าด้วยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางหน้าหลังครับจาก Pirelli Rosso ทรีนะครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อหน้าครับ เป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ เพราะนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้ กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะ หน้าเครื่องด้านล่างครับ ดูครับ แห้งๆ ใสๆนะฮะ คอท่อเดิมสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับนี่ครับ crash bar ด้านข้างแต่ง ฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะ คลิปเครื่องเต็ม นะครับ แคงเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับ พักเท้าฝั่งขวา เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิม มาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยครับ สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานะครับ นิ่งฮะ อัตราเร่งเป็นไงครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับล้อเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลยครับนี่ฮะโอ้โหสมบูรณ์จริงๆครับคันนี้ มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับนี่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเฉือนด้านข้างนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับล้อหลังเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถเช่นเดียวกันจาก Pirelli Rosso ทรี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟท้ายเดิมสวยครับนี่ฮะบางคนหลังเดิมมีไม่มี นี่นี่ของเดิมเนอะ ไม่มีนะอ่าโอเคคันนี้เป็นนี่ครับบังโคลนหลังเดิมสวยครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับ จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะแล้วก็ตัวท่อฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับ สปริงอาร์มสวยพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องเต็มเช่นเคยนะฮะแล้วก็ crash bar สวยครับไม่มีรอยคอท่อ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะนี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Triumph Speed_twin ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ สองพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแนว จะจะอัพซีซีนะฮะมาเลยครับเราให้ราคาดีแน่นอนถ้ารถคุณสวยเลขไมล์แท้นะครับเอาจนคุณพอใจนะฮะแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ